นี่เป็นบ่อเกลือ
อ๋อ
บ่อเกลือเนี่ยจะต้ม3 วันต่อ2 วัน
อันนี้คือเขาทิ้งไว้แล้วมันก็จะแห้งเหรอคะ
ไม่แห้งครับ
ไม่แห้ง
ไม่แห้งนี่น้ำจะไม่แห้งมาก
แล้วก็ตักขึ้นมาเหรอคะ
ครับพรุ่งนี้จะตักได้แต่วันนี้ยังไม่ได้
ฟังไม่ค่อยได้ยินเลยหูดับ
นั่งรถไกลนั่งรถไกลเนาะ
หูอื้อ ใช่ค่ะหูอื้อหมดแล้ว ฟังไม่ค่อยได้ยิน
อืม
หูอื้อมาก
นั่งรถไกล เหมือนกันผมก็เหมือนกันถ้าไปไกลๆก็นั่งรถก็หูอื้อเหมือนกัน ถ้าลงรถใหม่ๆอะ
คนทำร้อนแย่เลยเนี่ย
อืม
อุ่นสบายช่วงนี้
ถ้าหน้าหนาวดีหน้าร้อนไม่ดี
หน้าหนาวดีหน้าร้อนไม่ดี
หน้าร้อนนี่จะร้อน หน้าร้อนนี่จะร้อน